ไอเดีย มันอยู่นี่ได้ไง ไม่เหรอ ไม่เหรอ ได้ได้เอา เอาบะหมี่ บะหมี่ บะหมี่ นั่นนั่นน่ะ เอา เอาบะหมี่หมูแดงอ่ะใส่เกี๊ยวหมูหมูแดงอ่ะแล้วก็ใส่น้ำของก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะน้ำดำๆอ่ะ เออ ใช่ใส่เกี๊ยวหมูหมูแดง เอาพิเศษนะกินนี่ ใช่ ก็ได้ มาอยู่นี่ได้ไงนะ ยังงงอ่ะมาอยู่นี่ได้ไง กิน มันอยู่นี่ได้ไงนะ มันเป็นโลกความจริง น่าจะโลกความจริง มันอยู่นี่ได้ไงยังสงสัยอยู่ เจิด มาอยู่ตรงนี้ได้ไงยังสงสัยอยู่ เมียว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  ฉันว่า เราน่าจะมีที่ที่ไปมากกว่านี้ น่าเบื่อสุดๆ เขาเก็บร้านกันแล้วเหรอ เก็บร้านกันหมด เท่าไหร่อ่ะ ได้ได้ ให้เหรียญ มันก็น่าจะโลกความจริง อะไรเนี่ย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ยเรา เอ้า มันมีเบิ้ลด้วยเอ้า เราเนี่ยมาได้ไงเนี่ยโหมาเป็นแพ็คคู่เลย น่าจะอร่อยแหละ แต่แล้วมันความจริงหรือความฝัน กินนมก่อนแล้วกัน เดินไปรับตังค์ก่อนก็ได้ แล้วสรุปมันเป็นความจริงหรือความฝัน มันเป็นความจริงหรือความฝัน วันนี้ต้องทำอะไรต่อไม่รู้ กินนมไง เอ้า เฮ้ยขายกะเพราเหรอ อ้าว เพิ่งรู้อ่ะ อยากกินกะเพราอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอื่น คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยนะ รสชาติเหมือนบะหมี่ มันก็ มันก็เหมือนบะหมี่จริงๆอ่ะ ถ้านี่เป็นความฝัน ฉันจะไปไหนต่อดีอ่ะ เขาบอกว่าถ้านี่เป็นความฝัน ฉันจะคุมความฝันไม่ได้ใช่ไหม คุมไม่ได้ฮะ ต้องปล่อยตัวเองไปตามเนื้อเรื่องใช่ไหม ได้ก็ปล่อย ฉันจะปล่อยไปตามเนื้อเรื่องนะ ก็เป็นความฝันที่ใช้ได้ นี่เป็นความฝัน ฉันว่านะเราน่าจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ ฉันอยากกินในเนี่ย กะเพราหมูสับ สุกี้แห้ง แล้วก็กินในเนี่ย กินราดหน้าเส้นใหญ่เป็นเครื่องเคียงอ่ะสามจานอ่ะจานเล็กๆ เสร็จแล้วฉันก็จะกินไอติม ไว้วานิลา แล้วฉันก็จะกินไอเนี่ยฉันอยากกินไอ น้ำนมโอริโออ่ะ แต่ตอนเนี้ย มันเป็นความฝันใช่ไหม เกี๊ยวน้ำก็น่าสนใจ เก็บไว้เป็นไอเดียในอนาคตเกี๊ยวน้ำกับข้าวเปล่า ข้าวมันไก่ก็ใช่ เหมือนชีวิตจริงกินบะหมี่นะ ในฝันก็กินบะหมี่ ถ้านี่เป็นความฝันก็ขออยู่ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่ต้องคิดอะไร ฝันก็คือฝัน ฉันอยากกินไอ้เนี่ย ข้าวมันอยากกินไอ้เนี่ย ข้าวมันหมกไก่อ่ะเป็นข้าวมันข้าวมันไก่อ่ะแล้วใส่ไก่ข้าวหมก แล้วก็เป็นข้าวหมกมันไก่ก็คือ เอา เอาข้าวหมกอ่ะ แล้วก็ใส่ไก่ต้มของข้าวมันอ่ะ มันจะอร่อยมากเลย มาไปไปครับ อยากกินข้าวมัน ข้าวหมก นี่เป็นความฝัน ก็น่าจะเป็นความฝันละมั้ง อยู่ไปเรื่อยๆแล้วกัน ฝันสบายๆ อยาก อยากให้มีโดเรมอนมานั่งคุยเป็นเพื่อนหน่อยรู้สึกเหงาเหงา ถ้าตอนนั้นน่ะโนบิตะฝันน่ะ ตอนโนบิตะฝันน่ะโนบิตะยังเดินไปเรื่อยเลยฝันเหมือนบ้านตัวเองอ่ะ บอกเลยถ้ามีโดเรมอนนะชีวิตจะสบายกว่านี้ เขามีทฤษฎีเรื่องการข้ามเวลาหรือเปล่า นี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลย ถ้าฉันข้ามเวลาไปอีกสิบปี จะเจอตัวฉันตอนอายุสามสิบหกปี ฉันคงได้เห็นอะไรที่มัน เร้าใจมากกันเนี่ย ตัวฉันตอนสามสิบหกจะเป็นยังไงนะฉันสงสัยเหมือนกัน อาจจะเป็น ตกอับก็ได้ ฉันอาจจะตกอับก็ได้ใครจะไปรู้ ฉันตกอับอ่ะ ไม่น่ามั้ง ถ้าฉันไปได้จริงอ่ะฉันจะไม่กลับมาเลย เอ้ยแล้วจะมีตัวฉันตอนสามหกได้ไงถ้าฉันไปอนาคต แล้วตัวฉันตอนสามหกจะเกิดขึ้นมาได้ไงเพราะช่วงเวลาเนี้ยไม่มีฉันอยู่ เออจริง ก็น่าคิดอ่ะ เริ่มกินไม่ไหวแล้ว ร้อนร้อนนะ ในความฝันนี่มันร้อนนะ ร้อนร้อน วันนี้มันน่าเบื่อจัง มีอะไรให้กินบ้างอ่ะ อยู่เซเว่นในฝัน เซเว่นในฝัน กินอะไรดี มันยังไม่สะใจอ่ะ อ๋อนี่ไงหาตั้งนานอ่ะ แซลมอน อ๋อข้าวปั้นแซลมอน ยี่สิบเก้าบาทเหรอ แพงอ่ะ โอ้ยช้าๆนะลูกช้าๆช้าๆช้าๆนะลูก ไม่มีแล้ว ไม่มี ไม่มี
ไหนอ่ะ
เอาห่อไหนห่อเล็กห่อใหญ่ ห่อ ห่อ ห่อนี้ได้ไหม ได้ไหม แล้ว ไม่มีตังค์ แล้วหนูเข้ามาทำไม หนูเข้า
เฮ้ยตามเข้ามาหาแม่
อ่าแม่
หาแม่
ยังไงดี ไม่มีไม่มีรสนี้ด้วย เอาไงดีอ่ะนี่
มันไม่มีแล้ว
เอากินรสอื่นได้ไหมหรือไม่ได้ไม่ได้
มันไม่มีแบบนี้อ่ะฉันจะเล่นแบบนี้อ่ะ
อ๋ออยากขออยากกินที่เป็นอะไรมินเนี่ยนเหรอทวิตตี้มินเนี่ยน มันขายดีหมดนะหมดไงลูก แม่ตามหนู
อยากกินอยากกินนะ
อ๋อ แต่จะ อะไรนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะ เบื่อ เซเว่นในฝันเนี่ยอยากกินข้าวปั้นนะแต่ว่า มันน้อยอ่ะ ฉันกินแฮมเบอร์เกอร์ดีอ่ะ ฉันว่า ฉันกินไอเนี่ยก็โอเคนะ ฉันอยากกินอะไรอิ่มๆอ่ะ แฮมเบอร์เกอร์มันไม่อิ่มอ่ะ ไม่อิ่มอ่ะ มันไม่เหมือนเซเว่นแถวบ้านนะเซเว่นในฝันเนี่ย เซเว่นในฝัน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเพิ่มเลย อ๋อกล่องมันหนาไงมันหลอกตา มันทำหลอกตาเราเออ ในฝันมันก็ยังหลอกตานะเออเซเว่นในฝัน อะไรอ่ะ มาริโอมาเข้าฝันไหม กินอะไรดีนะ อืมโอเค ในฝันเขาอยากกินเนี่ยแต่มันหมดฮะ เซเว่นในชีวิตจริงน่าจะมีนี่มันเซเว่นในฝันนะ เราอยู่ในฝันกันนะ เอาถูกๆแล้วกัน ยี่สิบเจ็ดบาท ถูกแล้วกัน เซเว่นในฝัน สวัสดีค่ะ อะไร อร่อย อุ่นไหมครับอุ่นเลย ออ member
ที่อเมริกาอะ เป็นไง
ไม่เหมือนแถวบ้าน ไม่ค่อยเหมือน อ๋อก็อุ่นกันยี่สิบวิ ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเอาไม่เอา ไม่ได้กดเอาเอาช่างมัน ช่างมัน
นะครับผม
เรากำลังบอกเอา member ด้วยนะเออเออเอา member ไหมเออแล้วก็กด ให้เขาก็กดอัตโนมัติเลย เอามาเลยไม่เป็นไร ไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่เป็นไร อ๋อ อ๋อ อ๋อถึงว่าหายไปไหนอันนี้ไง หายไปไหน เนี่ย
สามเดือนเขามีแฟนสามสี่วันนะ
นั่งกัน
ยังดีใจเลย แฟนสามสี่วันโอ้ยไม่เก็บด้วยนะ
ทำอย่างกับเป็น เป็น เป็นผู้จัดการเซเว่น ร้อนๆนะ
แค่เจอตลาดนัดก็ตายแล้ว งานไอ้งานแฟร์นี่นะของเขาของดีนะ ของแบรนด์นะ แพงด้วยเออ
ก็ได้อยู่นะเซเว่นในฝันนะ
ดีกว่าของตลาดนัดนะ มีเนื้อจระเข้จระเข้มี พายบะหมี่พาย ไปไหนเลย
สมควรที่เป็น ในฝันเห็นป่ะมีจระเข้จระเข้ด้วย มีจระเข้ว่ายน้ำอยู่ใน อยู่ในคลองอยู่หน้าเซเว่นมีจระเข้ว่ายน้ำอยู่หน้าเซเว่น มีตัวเงินตัวทอง กำลังเดินไปซื้อเซเว่น บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้ง แล้วก็มี แฮมเบอร์เกอร์ตอนแรกอยากกินข้าวปั้นอ่ะแต่ว่า ปั้นแพง ข้าวปั้นมันแพงอ่ะ มันแพงอ่ะถ้าที่ญี่ปุ่นมันจะให้ มันจะถูกกว่าเบอร์เกอร์มันถูกกว่า อะไรอ่ะ ที่ที่นี่วุ่นวายนะในฝันเนี่ย มีซอสลงไปด้วยเหรอ ในฝันนี่เขาเก็บรายละเอียดดี อืม พอละสบายสบาย ในฝันมันดีเนาะ ไม่ค่อยอร่อยแต่ก็อิ่มเนาะ แอร์เย็นนะ เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกัน